เจ้าสาวร่ำไห้แทบขาดใจจู่ๆเจ้าบ่าวโทรมายกเลิกงานแต่งกระทันหันพร้อมเผยสาเหตุรับไม่ได้กับความลับที่ปิดเอาไว้ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะซึ่งเขารายงานเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งที่ควรจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุขในวันแต่งงานแต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าบ่าวเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายทำให้เจ้าสาวเหมือนตกจากสวรรค์สู่ขุมนรกอะไรคือความลับเบื้องหลังของเจ้าสาวที่ทำให้เจ้าบ่าวตัดสินใจยกเลิกงานแต่งในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้มีข่าวลือเกี่ยวข้องกับอดีตคนรักของเจ้าสาวแล้วเจ้าบ่าวไม่รู้เรื่องนี้ก่อนงานแต่งงานเลยหรือการกระทำเช่นนี้ช่างทำร้ายจิตใจและศักดิ์ศรีของฝ่ายหญิงอย่างยิ่งที่มณฑลเจียงซูอากาศสดใสเหมือนเป็นสัญญาณแห่งงานแต่งงานที่เต็มไปด้วยความสุขนะคะหญิงสาวเธอสวมชุดเจ้าสาวสไตล์จีนด้วยความยินดีเปรียบเสมือนผีเสื้อที่กำลังจะโบยบินใบหน้าของเธอเปี่ยมไปด้วยความหวังในอนาคตญาติมิตรต่างมาร่วมงานอย่างพร้อมหน้าเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเติมเต็มบรรยากาศในทุกมุมเธอกับแฟนหนุ่มพบกันผ่านการแนะนำของคนรู้จักทั้งสองเหมือนดวงดาวที่ดึงดูดกันและกันและไม่นานก็พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักลึกซึ้งพวกเขามีความสนใจที่คล้ายกันและฐานะครอบครัวก็เหมาะสมทุกอย่างดูราบรื่นเป็นไปตามธรรมชาติเมื่อพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเร่งรัดงานแต่งจึงถูกวางแผนอย่างรวดเร็วตั้งแต่การจองโรงแรมจัดงานแต่งไปจนถึงภาพถ่ายพรีเวดดิ้งทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความใส่ใจราวกับกำลังสร้างสรรค์งานศิลปะชั้นเอกโดยหวังว่าวันแต่งงานจะออกมาสมบูรณ์แบบในขณะที่หญิงสาวกำลังดื่มด่ำกับความสุขโทรศัพท์จากเจ้าบ่าวกลับดังขึ้นเหมือนสายฟ้าฟาดทำลายทุกสิ่งที่งดงามลงในทันทีเจ้าบ่าวยกเลิกงานแต่งกระทันหันน้ำเสียงของเขาเย็นชาเหมือนสายลมหนาวในฤดูหนาวผมจะไม่ไปรับเจ้าสาวแล้วจากนั้นเขาก็วางสายไปโดยไม่ให้โอกาสหญิงสาวได้พูดอะไรเลย หญิงสาวเธอถึงกับช็อกเหมือนถูกน้ำเย็นราดตั้งแต่หัวจรดเท้าความโกรธและความเจ็บพุ่งขึ้นมาในทันทีเธอรีบโทรกลับไปต่อว่าเจ้าบ่าวอย่างดุดันคุณทำแบบนี้ได้ยังไงญาติพี่น้องมากันหมดแล้วแล้วฉันจะทำยังไงแต่เจ้าบ่าวก็ยังคงสงบนิ่งและตอบกลับด้วยคำพูดที่เฉือนหัวใจของเธอคุณอยู่กับคนอื่นมาห้าปีแต่คุณปิดบังผมไว้คุณคิดว่าผมจะยังแต่งงานกับคุณอีกเหรอทำไมผมต้องแต่งกับผู้หญิงที่แทบไม่ต่างจากคนหย่าด้วยคำพูดเหล่านั้นเหมือนดูดพลังชีวิตของหญิงสาวออกไปจนหมดเธอได้แต่ยืนนิ่งเหมือนคนไร้วิญญาณไม่นานเสียงของเธอก็สั่นเครือและเริ่มอ้อนวอนได้โปรดเถอะจัดงานแต่งให้จบก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังแต่เจ้าบ่าวตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเขาปฏิเสธและยืนยันยกเลิกงานแต่งเขาทิ้งให้เจ้าสาวร้องไห้อย่างสิ้นหวังน้ำตาที่ไหลรินซึมลงบนชุดเจ้าสาวที่เธอเตรียมไว้อย่างตั้งใจ บรรยากาศรอบตัวที่เคยรื่นเริงกลับตัดกับความโศกเศร้าของเธออย่างเจ็บปวดครอบครัวฝ่ายหญิงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นพวกเขาไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนแพร่งพรายเรื่องนี้การคบหาและอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานมันผิดตรงไหนช่างไร้ศีลธรรมจริงๆที่เห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายส่วนใหญ่เข้าข้างเจ้าสาวอาทิถ้าเจ้าบ่าวไม่ถามไปเองมันก็ไม่ถือเป็นการหลอกลวงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันว่าท่าทางของเจ้าบ่าวใจร้ายเกินไปถึงแม้ว่าเจ้าสาวจะปิดบังเรื่องนี้ก็จริงแต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาห้าปีก็ทิ้งไปง่ายๆหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพื่อนฉันคนหนึ่งภรรยาเขาก็เคยมีความสัมพันธ์มาก่อนแต่งงานแต่เขาก็เลือกที่จะให้อภัยตอนนี้ชีวิตแต่งงานก็ดีอยู่เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมเจ้าบ่าวไม่ให้โอกาสเจ้าสาวบ้างล่ะ ขณะที่หนุ่มรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกมุมว่าเจ้าสาวสมควรได้รับผลของการกระทำแบบนี้เองเพราะถ้าปิดบังเรื่องใหญ่ขนาดนี้ใครจะยอมรับได้ ก่อนหน้านี้ฉันเคยมีประสบการณ์เรื่องดูตัวผู้หญิงคนหนึ่งไม่บอกว่าเธอมีหนี้สินหลังจากรู้ก็เลยตัดสินใจไม่ติดต่ออีกนี่มันคือเรื่องของความซื่อสัตย์ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ